Smile Today.
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่อง Smile Today เฮ้เฮ้
เฮ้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 
<laughs> วันนี้นะทุกคนเราก็แบบ ไม่ได้ทำคลิปแกล้งมาตั้งนานแล้วนะวันนี้เราก็เลยแบบคิดออกว่าจะแกล้งคนอะไรยังไงดีนะทุกคนนี่ คือเห็นไหมเกียวถืออะไรอยู่อันนี้นะคะก็คือมาม่าไข่เค็มนะคะทุกคนฟังชื่อมาม่าสิมาม่าไข่ เค็ม คือแบบในความคิดเกียวแบบมันก็ต้องเค็ม ไหมอ่ะมาม่าไข่เค็มมันก็ต้องเค็มไหมอ่ะวันนี้เราก็แบบ จะมาทำคลิปแข่งกินมาม่าไข่เค็มนะโดยที่แบบเราจะแกล้ง ทีมงานของพี่ไมเมส่วนด้วยนะทุกคนโดยเราจะเอาเกลือ โดยเราจะเอาเกลือนี่นะมาผสมกับมาม่าไข่เค็มของเรานะคะทุกคน นี่เราจะเอาเกลือแล้วก็มาม่าไข่เค็มผสมกันแล้วก็มันจะกลายเป็นมาม่าไข่เค็มประเมิ อ่ะนั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะไป โอเคนะคะทุกคนนี่นะคะ <laughs> ชาตกใจ อ่ะนี่นะคะเราก็ได้อะไรนะ ต้มมาม่าเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาแบบใส่เครื่องปรุงนะคะแล้วก็ใส่กับเกลือ <laughs> นะทุกคนมาดูกันนี่นะคะเครื่องปรุง เดี๋ยวแบบเกียวจะแบ่งจานก่อนนะนั่งดีๆก่อนคลิปนี้นะคะเกียวก็แบบจะสุภาพนิดนึงนะอ๋อแบบต้องแบบปล่อยผมด้วยแบบมันจะได้แบบเป็นแบบอะไรนะ
กุลสตรี
กุลสตรีใช่ใช่นี่นะคะเราก็แบบจะแบ่งเลยนะคะทุกคน วิ มันยาวมากเลยนะทุกคนเส้นมันก็แบบหนึบหนึบหนับหนับด้วยนะทุกคนน่ารับประชิมน่ารับประทานก็จะประมาณนี้นะทุกคนมีสองจานและเดี๋ยวแบบเกียวก็จะปรุงกับอันนี้คือ ผงมาม่าอะไรนะ
ไข่เค็ม
มาม่าไข่เค็มนะทุกคนนี่เดี๋ยวแบบเกียวจะใส่ทีละจานนะนี่จานนี้ก่อนเลยโอ้สีส้มแบบสวยมากเลยเนาะช่างเนาะ
อืม
นี่กลิ่นหอมมากเลย
มาเลย
โอ้ยอยากกินแล้วทุกคนตอนนี้อะไรนะจิรายุนะคะ ตอนนี้นะคะจิรายุเขาก็ได้ตัดคลิปให้พี่ไมเมสวนเมื่อกี้นะแบบเขายังไม่รู้ตัวเลยทุกคน น่าสงสารจังเลยเนาะทุกคนเนาะมาดูนี่เดี๋ยวเกียวจะใส่เครื่องปรุงนะคะอันนี้ก็จะเป็น
ซอส
ซอส
น้ำจิ้มซอส
ใช่ แบบมันจะเพิ่มแบบความมันนวลเนียนอะไรนั่นแหละ
ความกลมกล่อม
นี่นะโอ้โห น่ากินหอมมากทุกคน เดี๋ยวเกียวแบบก็จะคนเลยนะทุกคน เสร็จแล้วหนึ่งจานนะทุกคนมาจานที่สองกันเลยนะคะ โอเคนะคะทุกคนมากันที่ ขั้นตอนสุดท้ายในการปรุงเลยนะคะนั่นก็คือ อะไรนะทุกคน ให้ทายอะไรนะ เกลือนะทุกคน เกลือ เดี๋ยวเราจะใส่ อุ๊ยเปล่านะจะใส่แค่นิดเดียวเอง เกลียวเปล่านะเฮ้ยคือแบบมันจะยังไงอะทุกคน มันจะเนียนไหมอะ นี่ เฮ้ยช่ามันจะเนียนไหมเนี่ยเนียนไหม เนียนไหม
มีเงินกับบ้านแล้ว
นี่นะทุกคนเดี๋ยวเกียวแบบจะลองชิมนิดนึง ไม่ได้เลยอะทุกคน มันเค็มมากทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปแกล้งจีกันเลยนะ อันนี้ของเกียวอร่อยสุดๆไปเลยไปตามไปดูกันเลยไป โอเคนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าห้องของพี่ไมเมสวนแล้วนะเดี๋ยวแบบเกียวจะเตรียมตัวกินเลยนะทุกคนเกียวขอแบบมัสผมแป๊บหนึ่งนะคะ เราอยู่นี่
โอเค
ไฮ สวัสดี ตามมาทุกคนเอ้าจีไม่อยู่เหรอ
ไม่เมื่อกี้เขาตัดคลิปเสร็จเขาก็กลับแล้ว
เอ้าตอนไหนอ่ะไม่เห็นเลยเมื่อกี้ยังเห็นอยู่ในสตูเลย
เพิ่งกลับเมื่อกี้
นั้น พี่ EP 2นะคะมาแข่งกินมาม่ากับน้องนะ
ฮะ
แข่งกินมาม่า
แข่งกินมาม่า
ใช่
ถ่ายคลิปเหรอ
ใช่เนี่ยไม่ได้ถ่ายหรอกแค่ยกกล้องขึ้นมาแล้วก็โชว์เฉยๆไป
อ๋อได้ได้
มาเดี๋ยวแข่งกิน
กินที่ไหนอ่ะ
เนี่ยหน้าห้องพี่ไปเมสวนเลย
อืมจัดมา
มาทุกคน ทุกคนนะคะตอนนี้นะคะรายการนี้ขอต้อนรับพี่ EP สอนนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ เอาวันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาแข่งกินมาม่าไข่เค็มกันนะคะทุกคนมาดูกันว่าเกี่ยวกับพี่ EP 2นะใครจะชนะนะทุกคนนี่นะทุกคน อันนี้ก็เป็นของพี่ EP 2อันนี้ก็เป็นของเกลนะคะ นี่ของเกลเยอะกว่าเกลแบบสงสารพี่ไง
ไม่พี่ตัวใหญ่กว่าพี่ต้องกินเยอะกว่า
ไม่เป็นไร
เร็วดิ
นี่น้องแบบกินเยอะกินจุไงพี่แบบต้องกินนิดเดียวเอาโอเคนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็แบบจะเริ่มแข่งกันแล้วนะ
เอายืนกินแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ยืนกิน
ไม่หาที่นั่งอะไรเหรอ
ไม่
โอ้โหได้
สั้นๆง่ายๆมาตักขึ้นมาหนึ่งคำแบบเต็มๆเลยนะ
อืมทำไมอันนี้มันเหนียวอันนี้มันแห้ง
ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวจะนำให้นะ
อ่า
หนึ่ง
<laughs> ไม่ต้องแอสก็ได้
สอง yes เดี๋ยว
อ่า
หนึ่งสองสาม เร็วๆเอาไปเลย
พี่พี่พี่ โอ้โห
อร่อย
มึงลองกินดู เออทุกคน พี่มันใส่อะไรไปไม่รู้
อร่อยไหม
อือหือ จะ
เป็นไงบ้าง
บอกว่าอร่อยไหมเหรอ นี่แกล้งใช่ไหม
อันนี้มาม่าอะไร
ไม่รู้ดิ
มาม่าไข่เค็ม
มาม่าไข่เค็ม
แล้วเค็มไหม
เค็มมาก
<laughs> นั่นไงมาม่าไข่เค็มไหมทุกคน ไม่ถูกเหรอ
อืมเอาอีกแล้วเดี๋ยวไปกินน้ำก่อน
มาม่าไข่
วัว
พี่สอนทำไมเขาไม่ชอบกินนะ อือหือ อือหือ
โอ้โหทุกคนมันใส่อะไรไปไม่รู้ไอ้นี่มันแสบจริงๆไม่ดีไม่ดีนี่ใส่แบบนี้นี่ไม่ดี ดูตัวเองกิน อย่างอร่อยอย่างพี่นี่เขาให้กินอะไรไม่รู้
มันเค็ม มาม่าไข่เค็มมันก็ต้อง เค็ม กินอันนั้นของพี่อันนั้นอะไปกินให้หมด
ไม่ อันนี้คือจะกินจะ และเราแลกกัน
อ่า
อืม มาทุกคน
มา
อือหือ
อือหือเป็นไงบ้าง
เปิด
เปิ้
อร่อยมาก
เค็มมากใช่ไหม
อร่อยมาก
อืม
แบบ แบบทุกคนแบบอันนี้แบบใครๆก็กินได้ด้วยอ่ะ
ไม่เองก็กินดีอันนี้อ่ะ
อ ร่อย
เปิด อืม อืม
มันเค็มนะทุกคน
โอ้โหโดนไปแล้ว
อร่อยไหม
อืม
ติดใจแล้วเห็นไหมบอกแล้วมันอร่อยมาม่าไข่เค็ม
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ไม่ฝากมันหนัก <laughs> ทุกคนแบบ มันแบบมันอร่อยจี๊ดจ๊าดโต๊ะแจ๊ดอะนะ คำสุดท้าย
ดูก็ชุ่มเหรอ
ฮะดูมะขาม <laughs> โอเคนะคะทุกคนคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด แป๊บก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ช่อง Smile Today ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายไปแล้วไปแล้ว